พ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
กินข้าวเช้าเนาะ
มากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
มาพอเลย
กินข้าวกินข้าวเช้าเลยจังสิได้เดินทางพี่น้องเลย
อีหยังวะ แมงผู้
ไหนตา
น้องจ้ามามา เอาตายค่ะมา พ่อน้องเอาเนยมามามากินข้าว
สุราอยู่ในสลัดเทาปะจ้ะ
เติมกินข้าว
อันนี้มีหวานยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย มีหวานมีป่นกบ
โอ้ยคนกินหวานแล้ว
ป่นกบป่นปลาเรียนใหม่
ในเมื่อหาหวานใจเนาะ กินหวานนั่นไหนเลยเบิด
ส่งกลับบ้านว่าต้องกินหวานใจจังหน่อย
มีแต่ความหวานเลยหลังจาก
กินแนวหวานๆ ชื่นใจจังเลยเมื่อ
เมื่อไปบ้านนี่ก็ หลังจากขึ้นรถไปมีแต่หวานฮอดบ้านกึกเลยเนี่ย
กลับสบายดีพี่น้องกลับสวัสดีไปสู่ผู้ทุกคนนะพี่น้อง
ยิ้มเปิ้นเปิ้นเนาะ
จนกระสิเมื่อฮะตอนนั้นเพิ่นแรกเห็นเนาะ
ลมมันดีตลอดเบิดมือพี่น้องเลย ไปเติมความหวานเขาอีกเจ้า
เออ
หวานพอ
เมื่อนอนก็ยังหวานอยู่
อืม
กินข้าวยามมื้อเช้าเนาะ แดดแห้งๆมื้อนี้คือสิบ่มีลม
มันมันข้างตก
นะ แดดแห้งแบบนี้น้ำหมอกแห้ง
น้ำไหล
แม่นแหละ
เฮ็ดเฮ็ดบดออก ปีนี้เอาไปไปเบิ่งเฮาได้นับกระแทน ได้กระตาหนึ่ง ในก้อนเดียวได้ค่ะหนทาง
บ่เคย บ่เคยเบิ่ง
นั่งรถนั่งอะไรกัน
มีหัวขายาวหนังยากเลย
แม่นมันคัดสูงยีน
มันข้าวจี่นั่นไป มันอยู่แล้วมันกระด้างเลย
มันจนแข็ง
มันกระด้างมันอยากเข้าเลยจังไง
<laughs>
อืมแก่ไปนิดหนึ่งเราบอกอยู่นะครับ
เออผมอ่ะ
แข็ง อือฮึ
เขาจะหาซื้อเขา
แก่แล้วมันผมกระด้างเลย
หนักเลย
ว่าให้ได้น้ำพวกคือเขาเนาะทั้งบ้านกูว่า
แม่น
โอ้เขายังติดมือขนาดเลย
มันสิใหญ่อยู่ได้เนาะ
แม่นแหละยังขี้ใหญ่อยู่พี่น้องเลย
เลยใหญ่แล้ว เนี่ยเท่าลงนะ
กายใหญ่เลย
อายุมันใหญ่ขึ้น
ตอนน้องบิวใส่เสื้อใหม่แล้วเหมือน
เสียทีมงานแล้วให้พี่น้องหัวหน้าทีมงานเป็นให้มาเช้าเนี่ย
อืม เมื่อนี่ก็ลุยงานเลยบ่รู้ว่าเนาะนะ
แม่แหละ
เบิ่งให้เราให้หน้าแล้วก็ไทยเลยเนาะ
อืม สูบน้ำสูบยังมาใส่ ใช้แล้วก็หวานเลย
ไก่อยู่หน้าไม่ก็กินฮอดผู้เจ้ามาแล้ว
สงสัยแซวๆอยู่แล้วก็บ่ได้
<laughs> จะแซ่บอยู่แล้วเมื่อนี่
ตื่นมาเจ้ามาแล้วเหมือนกัน คนไม่ใช่ป่ะ
<laughs> เออไอแลไปใส่ว่าคือบ่เห็นนะ
ใต้ถุง
ตัดลิงก์ขึ้นมา
โอ้เรากินข้าวเช้าแล้วบอก
กินอ่ะ
ข้างหลัง
อ่ากินไก่
โอ้ หักแล้วนะ
ไปเบิ่งไก่ชน
บ่เออบ่เรื่อง
ทำไปเบิ่งซื้อ
ไม่ใช่นะ เวียนเลยนะ
ม่วงบ่
ไปเบิ่งเขาชื่อพี่น้องเลย
จะพาแต่หน้ามาเบิดแล้ว
ยัง
นี่สิมาอยู่เขาเมื่อผมเบิดก็ได้มั้ง
ยังบ่ทันเลย เราไปเก็บเอา
เมื่อครึ่งหนึ่งก็ได้
กินข้าวแล้วคนเตรียม คึกคืนแบบว่า คนอยู่เมืองกรุงกับภูมิลำเนาคึกคืนเดียวเลยนอนบ่รับ
ปั่นตลอดคนนี้เนี่ย
เปิดจักยาเก็บใหญ่เก็บได้
ปั่นแต่เช้า
สีมันเข้มอยู่จ้ะว่าบ่อันเสียค่ะนะ
ฮะ
สีบ่อยากเข้มนะ
ขาวไปเรื่อย
บ่
ขาวเรื่อยกับเหนือผิว
เกินกับสีดำอยู่แล้ว
ว่ามันมันเกินกลมเกินกระบิก มันจาดเลยอ่ะ
อืม
คือเดี๋ยวไปได้ว่าคือหาเคยเห็นใส่
อยู่แต่หึงนะ
ไปพี่น้องเลยไปริมเนี่ย
ก็อยากไว้แท้
ดีใจแทนพอน้องเบือน
อืมเธอ
<laughs> เข้าลายพี่น้องเลย
อ่ะคือบอกกินหวานนี่
ดีใจที่เพิ่นวันนี้กลับบ้าน
มันจะได้กลับบ้านบ่
ก็บ้านก็บ่ลืมหรอกที่ขึ้นมาอยู่หรอก
อืม
สิขึ้นมาวันป่าอยู่บ่
ขึ้นมาแล้ว
อืมมันเบอร์คมมันแข็ง
ถ้าเราหมักแล้วมาเห็นใหม่นะบ่ได้คม
อืมเบอร์คม
เห็นแต่กระเจ้าก้อย กับดอกมัน
มันแข็ง
ก้อยกับปลาทอผักไหน
ฮะเราเคยกินจักเทื่อ
ตั้งแต่ก้อยเหรอ
เอากินผักแต่กินกับพวก
มากินได้
เราเห็นแต่
ตำ
อื่นก็ได้
เขาเจ้าว่าว่าก้อย
บักหุ่งเอากิน เอามากินกับแบบนี้
ก้อยกับก้อยดอกมันนำมาเด้
เออ
อย่างนี้แต่เขาเจ้าว่าบ่เคยกิน
อืม
นี่แต่เอามาต้มปั่นแล้วก็กินเจ้าอันแกงหน่อไม้
ไม่ได้มาแล้วมาลอยสิก่อนให้กิน
อืมได้ได้
ก้อยเลยไม่
แม่น
โอ้ย
มันน้อยแก่
มากินยังในอื่นก็ได้เดี๋ยวไม่ค่อยก็มันใหม่
ว่า
บ่
ไว้
มันนัวบ่
เออเดี๋ยวเถอะนาสิให้บาตายเอาเห็ดให้
แท้ เนี่ยมา
บ่บ่บ่
กิน
เออ ว่าจะหมักให้หมักมันดอก
ได้ได้ของสาวเอาบุเรไม่มานะคน
เออ
ได้คือกัน
เตรียมไว้รถตกแล้ว
ใช่ครับ
เปิดกลับมารอบสองนี่
เดี๋ยวมารับซอบสิเอามักเรียนแม่มาตอนหับอาจารย์
เตรียมรถ
เราอยากพอนักเรียน
ก้อยครับอืม
อ่า หักอยู่ดอก
เจ้าปลามาเด้อมาแลกกับบุเรไม่
บ่ได้เอาจ้องมาละ
อืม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 
ไปอยากกินหนูเลยให้หัวหน้าบ่เมื่อบ่ได้กินดอก
อ่ะ
ต้องมีหัวหน้าไปน้ำได้ได้กินโลด
อืม ต้องมีมือเซียนเลยพี่น้องเลย
เป็น <laughs>
ไปทกน้ำหลังคนเลยแหละ
อืม
นางลิงเลยเนาะ
อืม
นั่นเมื่อรถตก
มักไปนำเพิ่น
เลยบ่ตายบ่พาไปอีกหน่อยบ่ได้กิน
อืม
หนูใหญ่มีบนนกผูก
มักตาย
นี่มี
เอารถมาผูกก็ไม่
ตัวใหญ่น่าละก้อยครับ
ไม่ใช่เมื่อนะครับหมอหมอลิงฮะ คือบอยู่ตัวไหนพวก
ไปจูบปากยิ่งเอาลูก
อืมฮะ
ใช่ลูกดอกยิ่งเอาพี่น้องเลย
เดินแอวนี่ให้ เขาฮอดหัวปฏิอยู่แล้ว
ตัวนี้ตัวนี้
คือมันหยาบ ยิ่งแก่ยิ่งมันนะ
อืมมันเกี่ยวไปแหละ
ถามหายิ่งเจียว
บ่แม่นมะพร้าวอะไรตา
นะถามหายิ่งเจียว
ตาน
ข้าวฮะ
เลย
ตานจับยาเห็นไหม
อืม
จับยาเห็นไหมคือเอากันอยู่แต่เช้าโอ้โหจะคืนอยู่ไหม
หาก็บ่หงอ๋อ
สักยาเห็นไหมตาน คือเอาแต่กันคือ
มาไปกินหนูเลย
ใช่
มันจากขึ้นด้านด้านแล้วเมื่อเงาเป็นรอยเติบ
อืม
มือสองมือแล้วมาเห็นตัว
เสียงมากับเงียบไปแล้ว
เงียบกริบเลยเนาะ
เงียบแล้วจากมาแล้วโยกกันเหงือกเลย
<laughs>
ห้องโยกกันมาเงียบ
ไม่ผู้หยอกเลย
แล้วก็ได้ยินเสียงหัวอยู่นะ
อืม
หายไปเลย หายมือเติบแล้ว
มานี่ก็ม่วนไปนิดนึงแล้วผมเอาเดี๋ยวหน้าป้าซะ
อืมเงียบแล้ว
อืม เนี่ยมันบรรยากาศก็สบาย
หวานนะพากันนั่งกินโลดบ่ได้อันนั้นดอก
กินมากันไหม ไม่ละ
กินโลดหวานน่ะ
เออขนาด จักจะถวยขาย
มันน่าช่วยคนเดียวบ่
หวาน นั่งกินโลด กูเอาไปนั่งกินผักนะเออ
สดแล้ว ไม่ต้องตักคือก่อนแค่สดก็
โอ้เป็นหลัง
กินโลดอ่านสดกินโลดอ่ะนะ
เนื้อผ่านเลย
อืม
นายเล่มนี่กินหวาน
โอ้พอเล่นพอเล่นเนาะเสือกอะ
อืม พอดีกับคนเลยเข้ากันเลยกับ
เลือกเลือกซีคือเฮาอีก
เนี่ยเอาใส่ใหญ่
ตัวเอาซีนี่บ่
เลือกซีนี่เนาะ
ทีมเดียวทีมเดียว
ลุยเลย
ทีมเดียวกันเลยจัดให้ชิ้นเนี่ย
อ๋อ
เป็นแบบคนโสดเขาเลือกซีคือกันนะ
แม่น หนูเอ้ยบ้านเพิ่นมีหนูเพิ่นก็เลยใส่เสื้อมีหนูพี่น้องเอ้ย
ได้ว่าได้ได้ก็เริ่มจะเริ่มว่า
<laughs> บ้านเพิ่นมันหนูหั่นนะ
เขาก็เลือกซีนี่เลย
ได้หนูหนูมีกุ้งนะได้หนูมีกุ้งนะฮะ
อืม
กุ้งจะเอาหน่วยมา
พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรสิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง